สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าปุ้มจะมาคุยเรื่องการปลูกผัก ที่ใช้ขวดน้ำดื่มของเรานี่นะคะ ต้องขอออกตัวไว้ก่อนนะคะว่าป้าปุ้มนี่ก็ไม่ใช่ว่าจะปลูกผักเก่งนะคะ ทุกอย่างนี่คือการเรียนรู้นะคะ เรียนรู้และปฏิบัติและลองทำนะคะ แล้วก็เอามาปรับใช้นะคะ อย่างคลิปปลูกผักโดยใช้ขวดน้ำดื่มเนี่ยป้าปุ้มก็เห็น หลายท่านทำคลิปนะคะ แต่ละคนก็มี เทคนิคดีๆเนาะ แต่ทีนี้ป้าปุ้มก็จะมาแนะนำคลิป อันนี้ที่จะ ช่วยให้ท่าน ที่ปลูกผักไม่ค่อยเก่ง เหมือนป้าปุ้มเนี่ย ได้ปลูกผักแบบง่ายๆเลยนะคะ ถ้าท่านใดที่มีขวดน้ำดื่ม แบบ หนึ่งจุดห้า ลิตรแบบนี้หรือเป็นขนาดไซส์หกลิตรนี้ก็สามารถ ปลูกผักได้เลยนะคะ ง่ายๆ อย่างต้นหอมเนี่ย เวลาเราเราซื้อหัวหอมแดงมาหรือว่ากระเทียมหัวหอมใหญ่เนี่ยบางทีเราใช้ไม่ทันเนาะ ป้าปุ้มก็เป็นอีกคนหนึ่งที่จะใช้ไม่ทันนะ ป้าปุ้มเคยลองเอาหัวหอมแดงเนี่ยปลูกลงแปลงไปเลยนะคะ ปรากฏว่า มันเน่านะคะ เพราะป้าปุ้มขยันรดน้ำเนาะ ทีนี้ป้าปุ้มก็เลยเปลี่ยนมาลอง ลองปลูกใส่ขวดน้ำดื่มดูปรากฏว่า เห็นไหมคะเดี๋ยวปุ้มให้ดูแป๊บหนึ่ง มีต้นข้าวงอก นี่นะคะ ป้าปุ้มปลูกไปแค่หัวเดียวเท่านั้นนะคะย้ำหัวเดียว แล้วน้องเขาแตกออกมาเต็มเลยค่ะ หลายหัวเลยเห็นไหมคะ เห็นไหมเอ่ย เนี่ย ก็เลย แทนที่เราจะไปซื้อ หัวหอมในตลาด ต่อไปนี้ก็คงไม่ต้องซื้อใช่ไหมล่ะ เพราะว่าจากหัวเดียวขยายออกมาเป็น กี่หัวเนี่ย เยอะอะ ไม่ต้องซื้ออีกแล้วนะคะนี่ป้าปุ้มก็เลยจะมาทำการ แยกหัวเขานะคะแล้วก็ เอาไปปลูกใหม่นะคะแล้วก็ ที่เหลือก็เอาไปทำกับข้าวเนอะ แต่ทีนี้ป้าปุ้มก็จะไม่ได้มาทำวิธีการปลูกให้ดูนะแค่จะมาแนะ วิธีการทำขวดขวดแบบเนี้ยทำยังไงนะคะจากคลิปที่แล้วที่ป้าปุ้มทำคลิป ชำกิ่งมะเดื่อนะคะถ้าใครดูคลิปนั้นก็จะเห็นว่าป้าปุ้ม สอนไปแล้วเนาะ ทีนี้ก็เลยจะมาทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะว่าขวดน้ำดื่มเนี่ยจริงๆมันยี่ห้อไหนก็ได้แต่เผอิญป้าปุ้มเนี่ยที่บ้านเนี่ย ทานน้ำดื่มยี่ห้อนี้นะคะแวบๆอ่ะ สงสัยโฆษณาคงต้องเข้าแล้วนะคะมาบ่อยนะคะ เพราะว่าขวดเนี้ยไซเอ่อ ยี่ห้อเนี้ย เวลาป้าปุ้มตัดขวดเนี่ย มันวางมันวางได้ลงล็อกพอดีเลยนะ บล็อกพอดีเลย ก่อนที่ป้าปุ้มจะมาทำการตัดขวดนะคะตอนที่ยังเป็นขวดน้ำดื่มนะเนี่ย ป้าปุ้มก็เอาไปใช้หัวแรงไฟฟ้าเจาะรูก่อนนะคะ ป้าปุ้มก็จะเจาะรูนี้หนึ่งรูแล้วก็ เจาะรอบๆเนี่ย ตรงเนี้ย เห็นไหมคะ เสร็จแล้วก็จะมีอีกสองรูตรงนี้ โดยป้าปุ้มใช้นิ้วชี้เนี่ยนะคะ กับนิ้วกลางรองเป็นฐานนี้นะคะเนี่ย จะเห็นว่ามันตรงปลายนิ้วเห็นไหม ป้าปุ้มก็เอานิ้ววัดแล้วป้าปุ้มก็เจาะตามนิ้วเลยนะคะสองรูตรงนี้นะคะ มันก็จะพอดี พอดีเลยนะคะพอดีตรงไหนพอดีตรงนี้เลย เห็นไหมคะพอเราตัดขวดแบ่งครึ่ง นี่ รูที่เราเจาะตรงนี้มันก็จะอยู่เหนือระดับฝาขวดตรงนี้พอดีเลยนะคะรูตรงนี้นี่คือมีความสำคัญนะคะเน้นสำคัญนะคะเพราะอะไรเวลาเราลดน้ำผักของเราเนี่ย ถ้าน้ำมันล้นระดับ ถึงรูนี้เมื่อไหร่ก็คือเขาจะไหลออกจากรูนี้นะคะเพื่อไม่ให้รากของพืช แช่อยู่ในน้ำ นะคะ กันรากพืชเน่านั่นเองนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่เจาะเนี่ย ที่ป้าปุ้มบอกอะเวลาเราลดลดน้ำเนี่ยเราก็จะไม่ได้ดูใช่ไหมคะ เช้ามาลดน้ำแล้วก็รีบออกไปทำงานหรือไปทำธุระอะไรอย่างนี้ ลดทุกวันทุกวันทุกทุกวันเนี่ยถ้าเราไม่เจาะเนี่ยน้ำมันก็จะคือ ถึงระดับนี้เลยนะ ถึงถึงน้ำถึงระดับที่เราตัดตัดขวดเนี่ยพอดีเลย มันจะทำให้ให้ให้รากของพืชเนี่ยถูกแช่อยู่ในน้ำนะคะมันจะทำให้เกิดอาการโรครากเน่าได้นะคะ แต่ถ้าเราอยู่ในระดับเนี้ยมันก็จะเหมือนกับถาดรองรองกระถางต้นไม้เนี่ยแหละค่ะก็คือจะมีน้ำ เอ่อ หล่อรากด้านล่างแค่นั้นเองคือลักษณะจะดินจะชื้นแต่ไม่แฉะนี่ก็คือจุดสำคัญของรูนี้นะคะถึงบอกว่าต้องเจาะเอาไว้นะคะเพื่อให้น้ำระบายออกนั่นเอง อย่างสมมุติถ้าเรามีน้ำดื่มขวดขนาดไซส์หกลิตรอย่างนี้นะคะ เราก็ทำเหมือนกันค่ะเห็นไหมคะป้าปุ้มก็ไปเจาะมาให้ดูละ ตรงนี้ก็ฝาเราก็เจาะ รูเยอะหน่อยเพราะว่าพื้นที่เขาเยอะนะคะ แล้วก็เจาะด้านข้าง หัวแรงด้านข้างนี่นะคะ เห็นไหม เสร็จแล้วก็ ตรงนี้ก็เหมือนกัน ป้าปุ้มก็จะเจาะออก ให้น้ำออกเนี่ยนะคะสามรูเห็นไหมคะ ขวดกลมขวดเหลี่ยมนี่คือใช้ได้หมดเลยนะคะขอให้เขาวางได้เพราะตอนเราใส่ดินลงไปแล้วเดี๋ยวดินเขาจะเป็นตัวถ่วงให้ให้ขวดมันมีน้ำหนัก นะคะเห็นไหม เนี่ยเราก็สามารถไปปลูกผักพืชผักได้ทุกชนิดเลยนะคะ ถ้าวันไหนเช้าๆเรารีบไปทำงานนี่เราก็ไม่ต้องรดก็ได้นะคะ ถ้าระดับน้ำมันอยู่ตรงนี้ พืชเราก็จะไม่แห้งเหี่ยวนะคะ เพราะเขามีน้ำหล่อเลี้ยงอยู่แค่นั้นเอง เห็นไหม แล้วเย็นเราก็มา ถ้าเราไม่อยากรดเราก็เติมใส่เอานี่แล้วก็วางพืชพืชลงไปกระถางลงไปนะเนี่ย หรือเราจะลดก็ได้ แล้วแต่เราความสะดวกเรา ใช้เติมเอาหรือจะใช้ลดเอาก็ได้ เห็นไหมคะ ง่ายๆ แล้วเราก็จะได้ผักสวนครัวโดยที่ไม่ต้องไปซื้อ นะคะ อะไรที่ลดต้นทุนค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันได้ ก็จะเป็นการดีนะคะ เพราะเพราะส่วนใหญ่ในในครัวเรือนเราก็ต้องปลูกพวกกะเพราอยู่แล้วนะกะเพรา โหระพา แล้วถ้าเรา ปลูกหอมแดงได้ด้วยกระเทียม หอมใหญ่ แทบไม่ต้องไปซื้อเลยนะคะ ง่ายๆ แค่มีผักสวนครัวไว้ไว้รับประทานนี่ก็ สุดยอดแล้วนะคะ วันไหนอยากทานกะเพราก็มาเด็ดใบกะเพรา ข้างระเบียงบ้านก็ได้นะคะใช่ไหมพื้นที่น้อยๆก็ปลูกได้เนาะ เนี่ยอย่างระเบียงคอนโดระเบียงบ้านเนาะ พื้นที่น้อยๆใช้พื้นที่ไม่เยอะ ลองไปทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ